ได้บ่
กินอาหารกินข้าวหมดแล้วเด้
แบบแบบเขาจุ่มปนอันนี้นี่หว่า
อืมเป็นไม่ถูกของไซนี่นะเอาคลิปอยู่นี่นะ
โอ้ แล้วจะจะกินใช่ปะ
บ่ได้อืมเราบ่กิน
แม่น้ำมาสะอาด อะไร
ไปกินน้ำเรานะตอนที่พี่ก็กับบูฮูเด้ไอ้เขาบอกมาเลยไปกินอาหารอยู่ให้อาหารมีอย่างกัน
สบายดีทุกคน สบายดีกันเปล่า
สบายดี
<laughs> รู้สึกว่าโลกมันกลม มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบว่าเฮากินข้าวร่วมกันครั้งแรกเลยเอ้ยเป้ามา ถ้าเอ้ยเป้าบ่มาคือสิบ่ได้กินเออ
ฉันก็เหนื่อยกับ มาใหม่อีกแล้ว
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สองเดือนสิบสอง เป็นมื้อวันชาติของสปปลาวและก็เป็นมื้อที่เฮากินอีหยังบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเฮาซื้อหมูมาก็พักมาแล้วก็มาจุ่มลงหม้อ <laughs> และก็ก่อนอื่นเบิดน้องจอยก็ต้องขอขอบใจลุงใจดีทางศรีสะเกษเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้อันน่ะซื้อหมูกับพวกผักและก็พวกอีหยังต่างๆ สู่เอื้อยบัววันกับเคนกินหรือว่าเออสาวเชียงขวางเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเอออยากเลี้ยงสาวเชียงขวางเนาะกับเอื้อยบัววันประมาณแต่นี่ก็บ่อันนี้ก็สาวเชียงขวางขวางคือกัน
อันนี้ก็สาวเสียงขวางคือกัน
<laughs> ตัวนี้บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเอื้อยเป้าเป็นเอื้อยของปู่เนาะถ้าทุกคนเห็นคลิปที่เฮากิน ข้าวอยู่คณะหรือว่าอีหยังอยู่โรงเรียนนะทุกคนถ้าบ่เห็นเลยย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะเลยสิเห็นปู่และนี่ก็คือเอื้อยคิงๆของปู่นั่นเอง และก็สาวเสียงขวางคือกันบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังน้องจอยยังรู้จักแต่สาวเสียงขวาง มีแต่สาวเสียงขวางเว้านำแขวงอื่นเขาบ่เว้านำ และขอรายงานตากล้องเลยเด้อตากล้องสบายดีเนี่ยเด้อตากล้องเดี๋ยวสิว่าผู้เลี้ยงค่อยบ่เห็นแล้วนะ
สบายดี มื้อนี้สาวเชียงขวางนี่มาเป็นตากล้องนี่
เดี๋ยวมาสิว่าเอ้าคือมาเลี้ยงสาวเสียงขวางสาวเสียงขวางเสีย น้องจอยเอาไผมากินประมาณนี้บ่แม่นเด้สาวเสียงขวางคือเก่าหั่นล่ะ แต่เฮาจะมีเอื้อยบัววันหรือว่าเอื้อยจันซี่แล้วก็มีตุ๊กแน่ที่กินนำกันมีปู่มีเอื้อยเปามื้อนี้เป็นครั้งแรกที่กินข้าวร่วมกันบ่เคยได้กินนำกันจักเทื่อเนื่องจากว่านาง เป็นคนที่ซิวๆทุกคนตื่นมาบ่ต้องกินข้าวไปโรงเรียนเลยแบบนี้นะตื่นมาแล้วก็เออไปไปไผไปมันแยกย้าย
หลังจากที่เราซอยซีนเป็นเวลานานเนาะ
แล้วเขาก็ยังบ่ได้จากงาน
แล้วเขาก็ยังบ่ได้อ่ะ
แต่ห้องเขาก็หุกอยู่เลยนะนี่ไปแล้วกัน
โอ้ยโดยเฉพาะใจนั้น
สุดยอด
สุดยอดเลยใจนั้น เป็นแม่ครัว
ตอนนี้เรากำลังล้อมวงกันแหละ อันนี้แหละสาวเสียงขวางที่นั่งกินข้าวนำกันแล้วบ่ปาก
ตัวนั้นบ่ได้ถ่าย
ถ่ายแหละกินข้าวกับมีตา
บ่มีชั้น
แล้วก็อยู่คณะยังสิบ่ได้ถ่าย
บ่ได้บ่มีชั้นแฮกจอฉันเบิ่งหมดแล้ว
เฮ้ย ไปเบิ่งใหม่
มีเธอด้วย
เอ้ยบวานเอ้ยบวานกำลังสิไปเวียกทุกคน ตอนนี้เขาก็เลยพากิน ตอนนั้นเอ้ยจันซี่
ผมสักกัน
มีหยัง
เป็นเวลาที่เราต้องกินกันแล้ว
นี่บอยนี่นะ
เอ้ยจันซี่ทักทายกล้อง
เออ น้องก็เปิดกล้องกันแต่ว่า
สบายดี
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะกินกันแล้วอานาสำหรับมื้อนี้น้องจอยไปตลาดตั้งแต่ประมาณ ประมาณเจ็ดแปดโมงนี่แหละถ้าบ่จื้อได้แล้วก็
เอาใส่ผักกาดขอน
เขาก็ซื้อหมูไปประมาณห้าสิบเนาะห้าสิบ
จะเอาอันนี้ดอก
ห้าหมื่นซื้อหมูไปประมาณห้าหมื่น
อายุจักปี
ซื้อผักไปประมาณ
เซาสาม
นี่ปีเดียวกันรุ่นเดียวกัน
สองหมื่นกว่า
แม่เอออยู่
แล้วก็
โอ้ยค่อยบ่เคยเอิ้นเอื้อยนะ
แล้วก็ซื้อแบบเครื่องปรุงอหย่างต่างๆก็เบิดไปประมาณ
นี่จะเอานี้ลงก่อนเนี่ยเออนอ
สามหมื่นกว่าคือกันรวมกันแล้วก็ประมาณถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณเบิดไปประมาณเจ็ดร้อยกว่า
แล้วก็จะใส่ผักก่อน
เอาใครสิเอาตัวนี้นะตักกัน
บาทเอ้ยเจ็ดร้อยแหละเจ็ดร้อยกว่าบาททุกคนประมาณนั้น
เราก็จะกินหมู เอาปนเดียวกันได้เลยหมูกินหมู
อ่า แล้วแล้วแต่ผู้มัก
บอแล้วแต่ผู้มักผู้มัก
เพราะเขาก็มีน้ำแก้วมีผักแล้วก็
อันนี้น้ำเจียวอะไร
อย่าไปโฆษณา
ไปโฆษณาโฆษณาต้องเข้าแล้ว ดีอันนี้ดีอันนี้ได้ดี
อันนี้ได้
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้เป็นแจสุกี้บ้านเฮา
แกสกี้บ้านเฮา
เออบ่มีสัญลักษณ์
เออ
แสดงว่าได้แซ่บได้ตัวนี้เนาะเออแม่น
แซ่บแซ่บมันหวานมันมันแล้วก็น้ำมันเต็มที่ถึง
อืม เออเขาเจ้าเอาถั่วดินเฮ็ดบ่เปล่าอืม
แม่นถั่วดินเฮ็ด
ผักหยัง
มีหลายแนวฉะนั้นต้องไปไปบ้านฉันแล้วแม่
นี่ที่สุกเดี๋ยวนี้
กินเลยเด้กินเลย
ฉันได้มากิน
กินเลย
เออ
เดี๋ยว หมูยังบ่สุก
เอาอีหยังนี่
บอกกินผัก
หมูเฮาก็ใส่
อีหยังนี่
หากระสือ
อีหยังนี่
อะไรเนี่ย
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออบ่เป็นอย่างทุกคน นี่แหละเขาบอกว่าชีวิตหอพัก
อร่อย
โดนๆจังสิกินข้าวร่วมกันจักเทื่อจังใดกันน้องจอยกันยังขอขอบใจลุงใจดีอีกเด้อ
อร่อย ลืมเอาลืมเอาเจียวมาจุก่อน
กินก่อนเด้อ
ที่ทางศรีสะเกษเนาะเพิ่นได้เลี้ยงเอื้อยบ่หวานแล้วก็เออเอื้อยบ่หวานขอบใจแน่เอื้อยบ่หวาน
คนได้ก็
ไม่แพ้เลี้ยงหรอก
อ่าลุงใจดีทางศรีสะเกษ
ก็ได้เด้อ
ที่เพิ่นเห็นคลิปแล้วมื้อนั้นเอื้อยบ่หวานกินเผอเสียงขวางเพิ่นก็เลยเอ้ยกินบ่ซินจุ่มประมาณนี้นะแล้วก็เพิ่นก็เลี้ยงเคนเคนขอบใจในเคนผู้ตากล้องอ่ะ
อืม
เข้าใจ
เคนมื้อนี้เคนหากระตื่นทุกคนแล้วก็เลยบ่เข้ากล้องมาซะย่านเสียความงาม
เงิน
ให้นางอยู่หั่นแหละ เอาบ่เว้านำนางละแล้วก็เอ้ยจันซี่ อันนี้เอ้ยจันซี่ทุกคนอาจจะรู้จักดี คือแบบว่าเพิ่นมื้อแรกเลย น้องจอยรักไทยเอาเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นออก YouTube มื้อน่ะเพิ่นก็เว้านำน้องจอยเป็นควบต่อควบเลยบ่ฮู้ว่าออก YouTube มาเทื่อหน้าบ่ให้อันนั้นเลยบ่ให้ถ่ายเนาะเป็นจังไดเอ้ยเปาแซ่บ เอ้ยเป้ากับปู่ก็คือสาวเชียงขวางสาวประจำเลย เออ
ตามประจำคืออะไรนะสาว
ในในห้องเฮามีอยู่จักคนวะ
เจ็ด
เจ็ดแต่เพิ่นไปกินข้าวอยู่นอกอยู่สองเนาะก็คือบ่แม่นไปกินนอกหรอกตอนนี้ผู้หนึงนะกำลังสิลงมาตอนนี้เฮากำลังห้องลงมาตุ๊ก
หนึ่ง เลยเปากับมึงเป็นผู้นอก
ไอ้เป้านี่เป็นแขกรับเชิญ
เป็นผู้นอก เป็นผู้นอก
เอ้ยบัววังกับเอ้ยจันซีพากันแต่งตัวไปใส่น้องลืมถาม
เอ้ยไปเรียก
เอ้ยจันซีเด้
ไปดิ
โอ้ มื้อนี้วันพักเนาะ
กูถามว่าอะไรมาบอกไปใส่
อืม สิเข้าไปหา
เอ้ยปู่กับเอ้ยเป้าไปหา
บอกไปใส่
บ่ไปใส่ดอกอยู่ห้องนี่แหละ อ๋อเอ้ยประวันมื้อนี้สิเข้าไปหา
อืม เมียก็ไปช่วยเพิ่น ตอน
แล้วก็ที่สำคัญกะอัน
บ่ได้เห็น
มันก็จะกินไข่
น่ะขอบใจผู้พาเฮาไปนะผู้พาเฮาไปซื้ออันนี้ แต่เพิ่นบ่ได้กินนำคนนั้นก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลตากล้องประจำของน้องจอยเอง ตอนนี้เพิ่นกลับไปละ เนื่องจากพาไปซื้อแล้วเพิ่นก็กลับเออขอบใจเพิ่นหลายๆเฮาบ่ออกค่าน้ำมันรถให้เพิ่นอีกให้เพิ่นจ่ายเอง เว้าหยอกทุกคนเดี๋ยวน้องจอยแบ่งค่าน้ำมันรถไปให้เพิ่น เพิ่นสิน้อยใจ พาไปซื้อแล้วก็ยังบ่ให้กิน
ผม
บ่แม่น
อะไร
ตัวนี้แบ่งมาดูไอ้เป้าแจวตัวนั้น
เออ
ตุกลงมาได้แล้วเด้อตุก
ตักเอาซะ
ตักเอาซะเปลืองถ้วย
ตักเอาซะเพราะว่าถ้วยมัน เล็กๆน้อยๆ อืม
หวยตุกเฮ็ดหยัง
มันยัง
ตุกเธอเฮ็ดอิหยัง
เป็นแต่มั้งเนี่ยสีสีกันนะ
เอาเอ้ยจะไปข้างนั้นคือเก่า
ตอน โอเค
เคนยังไม่มา
บุคคลมากปานใดนี้นะ
เคนยังไม่มา
ฮะ โอเค
เออบ่ค่อยมัก
อืม เส้นนั้นหมดละ โอเคเส้นนั้นหมดละ
อืมเส้นไม่เที่ยวอ่ะ
เอามาไหม
ใช่ปะ
เอาเส้นเฟอก็มีบ่
เอามาเอามา
อืมเส้นเผลออ่ะ
มาให้เปิดเส้นนั้นอะ
เพื่อนกัน
หมดละ
อ๋อ
อืมอร่อย
ยังยัง
มาเลยแซ่บอะไรนะ
อืม มันจะใช้ไม่ถึงแล้วใช้ก็ได้
เส้นไม่เที่ยว บ่ดื้อต้องเป็นเส้นอันนั้น
เอ้ยมา
โอ้อันนี้ก็เส้นไม่เที่ยวเด้อ
อ๋อแซ่บแซ่บอันนั้น
เส้นนี้แหละ
ดีหวาน
เออนี่ได้อยู่ตัวเส้นน้อย
เออเขาน่าจะเอาอันนั้นเขาน่าจะมีเจลเนาะ
อ่ะเส้นนั้นดิ
ตุกมากินข้าวนำกันอีบอก
อ่ามันจะมี
เออบูมีเจ้าจีนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีมี เสิร์ฟบ่
เออเอามาเลยเส้นดีเลย
มาแม่ตุ๊ก
พิเศษส่วนเลย
เสื้อ
เออ
คน
วันนี้เขาเจ้าเที่ยงกันว่าน้องไป
เขาจะกินน้ำเขาแบบ
พิเศษส่วนเลยบอ
โรงเรียน
อืมจอยบ่กินเจ็บท้อง หรือเธอสิอยาก
เอา
เสิร์ฟบ่
เอามาเลยเอามาเลยเอาไปเลยเขาเสื้อถ้วยเขาต่างหากก็ได้
เอาของเคนมาอีก
สาวลำกองแกง
เอาของเคน
เอาเขียนหมดทุกอย่าง เอามาเถอะบูมี
เอ้ยจันซี่ผักกาดบ่เบิ
จอย
ไปจุ่มไหม
บูมีเส้นเหรอกินนี่
ดเอ้ยใส่อันนั้นเด้อ
เด้พอกันเอ้ยบ่จักอันนี้
อือฮึ
บ่ผักกาดเอ้ยบ่จันผักกาดขาวเฮาบ่เบิดนี่นะ
อืมลืมเนาะว่าผมไม่กิน
เส้นบอ
บ่มันมีอันนี้เด้อเด้อปู
บูมีเส้นเหรอจอเธอไม่ได้ซื้อเส้นมาเลย
ปู
ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
งบบ่พอ
มาอยู่
ว่านั่นกูมีอีกแล้ว
ใส่ดูประจำ
มาอีกแล้ว
เออเอาดิ ของฉันแกคือว่ามีกันดิ
อือฮึ
ใช่ไหม มูแต่ว่า
เอามา
มูแต่ว่าของฉันมี
อันนั้นให้ตุกเนี่ยตุกสิลงมา ตอนนี้เราก็กินได้ไปฮอดเครื่องท้องหมดแล้วรู้สึกว่าไผ่ก็คือสิอิ่มหมดเลยแหละเอื้อบอกวันก็สิไปเวียกแล้ว
อิ่มกู
เวจันทีก็สิไปลิ้นแล้ว
เอาก็สิไปแล้ว
ได้เป้า
เอาก็จะไปนอนแล้ว
ได้เป้ากับปู่ก็สิไปนอนแล้ว <laughs> เคนได้สิไปอาบน้ำ <laughs> ตุ๊กอาบน้ำแล้ว ตุ๊กก็สิไปนอนแม่มตุก <laughs>
ติงตัวแล้วก็นอนเนาะ
วันนี้มือ
ตอนนี้เฮากะ
วันนี้มือผักเลย
ครึ่งทางแล้วทุกคนหิวเริ่มอิ่มหมดแล้วตอนนี้ใครอิ่มแน่แหละน้องน่ะอิ่มแล้วแหละ
เดี๋ยวอิ่มอะเดี๋ยวอิ่ม
คือว่าเขากินแป๊บเดียวนึงเนาะคือไวแต่ว่า
พวกจุ่มกับพวกซินด้านี่อย่างเงี้ยนะบุฟเฟ่ต์กินบ่ได้หลายนะ
เออคือเออเออคือการเห็นคือกัน
อันนะมีเรื่องราวอยู่ตอนหนึ่งน้อง พยายามอดข้าวเที่ยงสิไปกินดาดไปกินได้สามคำบุฟเฟ่ต์อิ่มอะ
อิ่ม
อืม
อดข้าวแห้งกิน
บ่ต้องอด
อดข้าวแห้งกินได้หน่อย
น้อยๆอดข้าวแห้งกินน้อย
เออกินตามปกติอะนะ น้อยๆกินน้อยๆ
ไปกินบุฟเฟ่ต์
อืม
ไปแล้วจึงได้กินได้น้อยนึงอะนะ
จัดเต็มที่บุฟเฟ่ต์
อ่า
แต่มันก็ต้องอิ่มแหละ
มันก็อิ่มเลยแต่มันจะได้กินมันจะกินหลายกว่าเนอะกินหลายกว่าของอดเข้าไป
มันจะกินไหนกูว่าอดเข้าไปไหมนะ
หมูเอ้ยน่ะผู้ให้เรียกนำกันน่ะแล้วน่ะบ่ต้องเอาพักเดี๋ยวเราเอาแต่เนื้อ ต้องเอาแต่เนื้อบ่
ๆเลยแห้งอิ่มไหมเนาะ
เป็นเป็นตาอายนะ
แม่อิ่มไวนอน
อิ่มไปนะ
อืมกลางเข้ามาครับเชียว
เราเราว่า ถ้าสิกินผักน่ะเดี๋ยวไปอันไปห้องแล้วไปกินก็ได้ซื้อไปกินก็ได้เราว่า
เออ
อืม
ไม่เปรี้ยวกินเลยก็ได้ไม่เป็นไรมีแต่ยาเหลือก็พอ
แม่
อืมเหลือปักไหม
อืมประมาณแล้ว
สองเท่า มันได้ไปอุดมไซ
พอแล้วขอบใจ
ไปกินอยู่อันไปกินอยู่อันนั้น
ไอ้บวันอิ่มแล้วตอนนี้ทุกคน
เอาดำขึ้นมาเลยดำ อิ่มแล้วสิไปแล้วเด้อสิไปเวียก
อย่าได้ลาโจ
สิได้ลาจอสิได้ลาหน้าฮานและหากะเออตอนนี้
เอาเฮ้ กูเท่าเองมาอูทั่วหรอ
สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องน้องจอยในเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจคลิปคลิปต่อไปเนาะก่อนอื่นเบิดสำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายมีแต่ขอบใจลุงใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นแบบว่าอุดหนุนอาหารมื้อนี้เพิ่นว่าเลี้ยงเอ้ยบ่ว่าและก็เลี้ยงสาวเชียงขวางนั่นเอง
เจ้าจีจี เออเท่าอีเจ็ดสอง อ่านะ คือเราไป
สรุปแล้วสาวสวรรค์นี่เขาเอิ้นว่าแขกรับเชิญเนาะทุกคน
เจ้า
สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนเด้อทุกคนลาไปเลยเด้อทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
เพื่อก่อนจะมีแก
บ๊ายบายไปเลยบ๊าย
บา ย